เจริญพร ท่านผู้มีจิตศรัทธา มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ทุกๆท่าน วันนี้ เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นวันที่ท่านทั้งหลาย ได้ตั้งใจมาวัด เพื่อมาเสริมสร้างความสุขความเจริญ และดับความทุกข์ความเสื่อมเสียต่างๆ ให้หมดไปจากใจ ด้วยการปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า คือให้คิดดี พูดดี ทำดี ให้ละการคิดไม่ดี พูดไม่ดี ทำไม่ดี ด้วยการเจริญคุณธรรมสี่ประการ คือหนึ่งเมตตา สองกรุณา สามมุทิตา สี่อุเบกขา นี่คือคุณธรรมที่จะทำให้เราคิดดีพูดดีทำดี ทำให้เราเลิกคิดไม่ดี พูดไม่ดี ทำไม่ดี ถ้าเราหมั่นเจริญอยู่เรื่อยๆ หมั่นซ้อม หมั่นฝึกสอนใจ ให้มีความเมตตา มีความกรุณา มีมุทิตา มีอุเบกขา แล้วใจของเราจะคิดดีพูดดีทำดี จะไม่คิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดี เมื่อเราคิดดีพูดดีทำดี ใจก็จะมีความสุขความเจริญ ถ้าเราไม่พูด ไม่คิด ไม่ทำสิ่งที่ไม่ดี ใจของเราก็จะไม่ทุกข์ จะไม่ตกต่ำ เพราะนี่คือกฎของ กรรมที่ควบคุมจิตใจของพวกเรา จิตใจของพวกเรานี้ตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม คิดดี ก็มีความสุข คิดไม่ดีก็จะมีความทุกข์ ดังนั้นเราต้องสร้างคุณธรรมที่เป็นสิ่งที่จะผลักดันให้เราคิดดีพูดดีทำดี ให้เราไม่คิดร้ายพูดร้ายทำร้าย นี่คือ สิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้ มีสิ่งสองอย่างที่จะผลักดันจิตใจของเราให้ไปในทางที่ดีและไปในทางที่ไม่ดี สิ่งที่จะผลักดันใจเราไปในทางที่ดีก็คือความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ส่วนสิ่งที่จะผลักดันให้เราไปในทางที่ไม่ดีก็คือความโลภความโกรธความหลง เราจึงต้องมาสร้างสิ่งที่ดีที่งาม แล้วมาละสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม เพื่อจิตใจของเราจะได้ไปสู่ทางของความสุขและความเจริญ ความเมตตาคืออะไร ความเมตตาก็คือไมตรีจิต มีความปรารถนาดี มองทุกคนเป็นมิตร ไม่ได้เป็นศัตรูกัน มองว่าเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน เราเป็นเหมือนผู้เดินทางบนเครื่องบิน ถ้าตกก็ตกด้วยกัน ถ้าไปถึงจุดหมายปลายทาง ก็ไปถึงจุดหมายปลายทางด้วยกัน เราควรที่จะรักสมะสามัคคีกัน เราไม่ควรที่จะโกรธเกลียดกัน ทะเลาะวิวาทกัน เพราะการโกรธเกลียดทะเลาะวิวาทจะมีแต่ทำให้ใจของเราทุกข์ใจของเราไม่สบาย แต่ถ้าเรามีความรัก มีความปรารถนาดี มีความสามัคคี ชีวิตของเราก็จะมีความร่มเย็นเป็นสุข พระพุทธเจ้าจึงสอนให้พุทธศาสนิกชนหัดเจริญเมตตา การเจริญเมตตานี้ก็มีสองลักษณะ ลักษณะแบบการทำการบ้าน และลักษณะแบบเข้าห้องสอบ การทำบ้านก็เหมือนกับเราเรียนหนังสือ กลับมาอาจารย์เขาก็มีการบ้านให้เราทำ เป็นแบบฝึกหัด ให้เราทำแบบฝึกหัดไว้ เพราะเวลาสอบเขาก็จะเอาแบบฝึกหัดนี้มาสอบเราอีกทีหนึ่ง ถ้าเราทำการบ้านเราก็จะรู้จักวิธีทำข้อสอบ เวลาสอบก็จะสอบผ่านสอบไม่ตก การทำเมตตาแบบทำการบ้านก็คือ เวลาเราอยู่ลำพังเราไม่ได้พบปะกับใคร เราก็สอนใจ อย่างที่สอนให้สวดสัพเพสัตตาอเวราโหนตุ แปลว่าขอให้เราอย่ามีเวรมีกรรมกับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เทวดาหรือเดรัจฉาน ขอให้เราอย่าจองเวรจองกรรมกัน ขอให้เราให้อภัยกัน เพราะเราอยู่ร่วมกันก็เหมือนลิ้นกับฟันที่มีโอกาสที่จะขบกันบ้างเป็นธรรมดา เวลาขบแล้วก็ควรที่จะ เอ่ออย่าโกรธ อย่าอาฆาตพยาบาท แล้วไปกัดกันต่อ ขบกันต่อ มันก็จะยิ่งเจ็บใหญ่ เวลาใครเขาพูดอะไรไม่ดี ทำอะไรไม่ดี ทำให้เรามีความเสียหายเดือดร้อน ก็คิดเสียว่าเป็นเหมือนลิ้นกับฟัน ที่เราต้องอยู่ร่วมกัน ถ้าเราอาฆาตพยาบาทจองเวรจองกรรม เราก็จะไปคิดร้ายกับเขา ทำร้ายเขา พูดร้ายกับเขา แล้วก็จะทำให้เขาคิดร้ายพูดร้ายทำร้ายเรากลับมา ก็จะมีแต่เรื่องการ ต่อสู้กันทำลายกัน ใจของทั้งสองฝ่ายก็จะร้อนเป็นไฟ แต่ถ้าเราเป็นฝ่ายที่หยุดยอม คิดเสียว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติเรื่องของธรรมดา ที่เราอยู่ร่วมกันย่อมมีความคิดความเห็นที่ไม่ตรงกัน และมีคนที่ชอบและไม่ชอบเราเป็นธรรมดา ถ้าเราเจอคนที่เขาไม่ชอบเรา เขาก็มักจะพูดหรือจะทำในสิ่งที่ไม่ดีกับเรา ถ้าเรามีความเมตตา เราจะไม่รู้สึกเดือดร้อน เราคิดเสียว่าให้อภัยเขา ปล่อยเขาไป เป็นเรื่องของเขา เราห้ามเขาไม่ได้ เราไปควบคุมบังคับการกระทำการพูดของเขาไม่ได้ แต่เราสามารถควบคุมการพูดการกระทำของเราได้ ถ้าเราควบคุมใจของเราไม่ให้ไปโกรธไปเกลียดไปอาฆาตพยาบาท ไปจองเวรจองกรรม ใจของเราก็จะสงบ มีความสุข ทั้งๆ ที่ถูกเขาพูดไม่ดีทำไม่ดีกับเรา แต่ถ้าเราควบคุมใจเราไม่ได้ แผ่เมตตาไม่ได้ให้อภัยไม่ได้ ใจของเราจะร้อนเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมา ไฟนี่แหละที่จะเป็นไฟนรกต่อไป ถ้าเราไม่กำจัดมัน ถ้าเราปล่อยให้มันระบายออกมาด้วยการกระทำด้วยการพูด มันก็จะกลายเป็นไฟนรกต่อไป เช่นเราไปพูดแล้วก็ไปทำร้ายเขา ไปทำร้ายถึงกับทำให้เขาเสียชีวิต พอไปฆ่าเขาแล้ว ก็ต้องไปตกนรก ไฟก็ใจก็จะร้อนเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมา แต่ถ้าเราให้อภัยคิดเสียว่าเป็นการทำบุญ อภัยทาน พระพุทธเจ้าสอนบอกว่าการทำทานนี้มีอยู่สี่ชนิดด้วยกัน อวัตถุทานก็คือสิ่งที่ญาติโยมมาทำกันวันนี้เอากับข้าวกับปลาอาหารของคาวของหวานต่างๆมาถวายพระอย่างนี้เรียกว่าเป็น วัตถุทานเอาเอาวัตถุมาให้ ถ้าญาติโยมมีวิชาความรู้แล้วเอาไปสอนผู้อื่นโดยไม่คิดสตางค์เช่นเป็นติวเตอร์เป็นอะไรให้กับเด็กอย่างนี้โดยที่ไม่คิดเงินคิดทองก็เรียกว่าวิทยาทานให้ความรู้ถ้าญาติโยมมีธรรมะหรือมีหนังสือธรรมะ ญาติโยมเอาไปแจกจ่ายให้แก่ผู้อื่นก็เรียกว่าธรรมทาน ส่วนอภัยทานก็คือเวลาใครเขามาทำให้เราเดือดร้อนเสียหาย เราก็ ให้อภัยเขาก็เรียกว่าอภัยทาน เราก็จะได้บุญ เพราะว่าเวลาเราให้อภัยใจของเราจะไม่ร้อน ใจของเราจะเย็นมีความสุข ตายไปก็ได้ไปสู่สุคติ แต่ถ้าให้อภัยไม่ได้ใจเราร้อน เราไปพูดร้ายไปทำร้ายเขา ตายไปเราก็ต้องไปอบาย นี่คือเรื่องของการแผ่เมตตา ตอนต้นต้องหัดซ้อมไว้ก่อน ซ้อมแผ่อยู่เรื่อยๆ ว่าเราต้องให้อภัยให้ได้ เพราะการให้อภัยเป็นประโยชน์กับเรา ไม่ได้เป็นประโยชน์กับผู้ที่เราให้อภัย ผู้ที่ได้รับประโยชน์จริงๆก็คือใจเรา เราได้รับ เราได้ดับความโกรธเกลียด ความเครียดแค้นอาฆาตพยาบาท ที่จะทำให้เราต้องไปทำสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่เสียหายกับตัวเราต่อไป แต่ถ้าเราให้อภัยได้ ใจของเราก็จะเย็นจะสบาย นี่ต้องซ้อมคิดอยู่เรื่อยๆ นึกถึงเหตุการณ์ต่างๆ เวลาเจอคนนั้นคนนี้ต้องคิดว่าเอาละ เดี๋ยวต้องด่าเราละ เดี๋ยวต้องทำอะไรที่เราไม่ชอบหรือเสียหายละ เราต้องให้อภัยละ ถ้าเราเตรียมตัวไว้ก่อน พอเจอเหตุการณ์จริงเราจะทำใจได้ เพราะเราซ้อมไว้ก่อน แต่ถ้าเราไม่ซ้อมไว้ก่อน พอไปเจอเหตุการณ์มันก็เหมือนกับไม่ได้ตั้งหลัก พอไม่ได้ตั้งหลักสัญชาตญาณของเราก็มักจะตอบโต้ทันที จะโกรธจะเกลียดขึ้นมาทันที ดังนั้นขอให้เราพยายามฝึกซ้อมการให้อภัย ซึ่งเป็นการแผ่เมตตาอย่างหนึ่ง การแผ่เมตตาอีกอย่างก็คือการให้ความสุขแก่ผู้อื่น มีความปรารถนาดี มีใครเขาเดือด มีใครเจอใครก็ยิ้มให้เขาทักทายเขา มีข้าวของที่จะแบ่งปันแจกกันได้ก็เอามาแจกจ่ายกัน อย่างปีใหม่เราก็ส่งสกส คำว่าสกสก็แปลว่าส่งความสุข ส่งความสุขก็คือการแผ่เมตตา เราก็ซื้อของขวัญไปให้คนนั้นคนนี้ เราไม่ต้องรอวันขึ้นปีใหม่ค่อยมาสกสกัน เราควรจะสกสกันทุกวัน ขอให้ถือว่าทุกวันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่ เพราะมันเป็นวันใหม่ใช่ไหม วันใหม่ วันนี้มันก็เป็นวันใหม่ วันที่หนึ่งมกรามันก็เป็นวันใหม่เหมือนกัน ไม่ต่างกันตรงไหน ก็เป็นเหมือนปีใหม่เหมือนกัน ถ้าเรามาสมมุติว่าต่อไปนี้เราจะถือปีใหม่เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลา วันนี้ก็เป็นวันขึ้นปีใหม่ เราก็ส่งสกสกัน เราก็สมมุติว่าทุกวันเป็นวันขึ้นปีใหม่ไปก็แล้วกัน เพื่อเราจะได้ส่งสกสให้กับคนนั้นให้กับคนนี้ แล้วเวลาเราส่งสกสเราจะมีความรู้สึกมีความสุขใจ เพราะการให้ความสุขแก่ผู้อื่นนำความสุขกลับมาสู่ตัวของเรา ดังนั้นขอให้เราพยายามหัดแผ่เมตตาอยู่เรื่อยๆส่งสคสให้กันอยู่เรื่อยๆอย่าส่งสคทให้กันอยู่เรื่อยๆสคทก็ส่งความทุกข์ให้แก่กัน ส่งความทุกข์ด้วยความโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทเครียดแค้น อันนี้เรียกว่าสคท เราต้องสคส ต้องให้อภัย ต้องแบ่งความสุขที่เรามีอยู่ให้แก่ผู้อื่น แล้วเราจะมีความสุข อานิสงส์ของผู้ที่แผ่เมตตานี้มีหลายประการด้วยกันเช่นหนึ่งจะเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายจะไม่มีใครโกรธใครเกลียดเรา จะไม่มีใครคิดทำร้ายเราด้วยยาพิษก็ดีด้วยศัตราวุธต่างๆก็ดีแล้วก็ เวลาตื่นก็มีความสุขเวลาหลับก็มีความสุข ยาเวลานอนหลับก็ไม่ฝันร้าย แล้วเวลาตายไปก็ได้ไปสู่สุคติ ได้ไปเป็นเทพได้เป็นพรหมได้เป็นพระอริยเจ้า นี่คือประโยชน์ของการแผ่เมตตาที่เราจะได้ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต พระพุทธเจ้าจึงทรงสอนให้ชาวพุทธเราเจริญเมตตาอยู่เรื่อยๆข้อที่สองท่านสอนให้เรามีความกรุณา ก็คือให้มีความสงสารผู้อื่นสงสารที่ผู้ที่เขาด้อยกว่าเราผู้ที่เขาลำบากกว่าเรา ที่เขาทุกข์ยากลำบากกับเรา เวลาเห็นใครที่เขาทุกข์เดือดร้อน เราพอมีอะไรที่จะช่วยเหลือเขาได้ก็ควรช่วยเขา เช่นเห็นขอทานก็ให้สตางค์เขาไปซื้อข้าวกินบ้าง อย่าไปคิดว่าเขามาแกล้งเป็นขอทานไม่มีใครอยากจะแกล้งเป็นขอทานหรอกแต่มันไม่มีทางไปมันก็เลยต้องมาเป็นขอทานกันอย่างเราเราอยากจะมาแกล้งเป็นขอทานไหม เราไปทำงานทำการไปหาเงินได้มากกว่าการนั่งนั่งเป็นขอทาน เราก็เลยไม่ต้องมานั่งแกล้งเป็นขอทานกัน แต่เขาไม่มีทางไปเขาก็เลยต้องมาแกล้งเป็นขอทาน เราก็ให้เขาไปเล็กๆน้อยๆเราไม่เดือดร้อนตรงไหน คิดเสียว่าเป็นการทำบุญทำทานไปก็แล้วกันอย่าไปจ้องผิดอย่าไปคิดว่าเขามาแกล้งเป็นขอทานมาหลอกเราอะไรต่างๆเหล่านี้มันจะทำให้เราใจแคบใจไม่กว้าง เราต้องคิดว่าถ้าเผื่อเราเป็นเขาเราจะรู้สึกอย่างไรใช่ไหม ทุกคนเกิดมานี้ไม่แน่นอน บุญกรรมมีด้วยกันทุกคน เกิดเวลากรรมมันส่งผลขึ้นมาอาจจะหมดเนื้อหมดตัวสิ้นเนื้อประดาตัวก็ได้ อาจจะต้องไปพึ่งผู้อื่นขอร้องขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นได้เหมือนกัน ดังนั้นถ้าผู้อื่นเขาเดือดร้อนเข้ามาขอพึ่งขอความช่วยเหลือ ก็ให้ไปตามความเหมาะสมตามเหตุตามผล ตามเท่าที่เราจะ พิสูจน์ได้ ถ้าเรากลัวเขาจะมาหลอกเราแล้วก็อย่าไปให้มาก อย่าไปให้เงินทอง ถ้าเขาเดือดร้อนก็ซื้อข้าวให้เขาไป เดือดร้อนซื้อเสื้อผ้าให้เขาไป ซื้อหยูกซื้อยาให้ไป ไม่ต้องให้เงินทองไป เพราะให้การให้เงินทองไปนี้อาจจะถูกหลอกได้ คนบางคนนี่ชอบโกหกหลอกลวง แล้วก็มา สร้างเรื่องเศร้าโศกเสียใจให้ฟัง แล้วก็ขอเงินขอทองไป ถ้าเขาเดือดร้อนอะไรก็ให้เขาไปในสิ่งที่เขาเดือดร้อน ไม่มีข้าวก็ไปซื้อข้าวสารให้เขาไป ไม่มีเสื้อผ้าก็หาเสื้อผ้าที่เราพอจะให้เขาได้ให้เขาไป แต่ไม่ควรให้เงินทอง นอกจากเรารู้แน่นอนว่าเขาจะเอาเงินทองนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับเขาจริงๆ ก็ถึงให้ไป นี่คือความกรุณา ที่เราควรจะมีต่อเพื่อนมนุษย์และสัตว์ ทั้งหลาย เพราะพวกเราเป็นพวกที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน เพื่อนร่วมบุญร่วมกรรมด้วยกัน สักวันหนึ่งเราอาจจะต้องไปเกิดเป็นเดรัจฉานบ้างก็ได้ อาจจะไปตกต่ำไปสิ้นเนื้อประดาตัวบ้างก็ได้ อาจจะพิกลพิการ อาการไม่ครบสามสิบสอง ไปเกิดในครอบครัวที่ยากจนก็ได้ ดังนั้นเวลาที่เราเห็นคนที่เขา ด้อยกว่าเราเดือดร้อนลำบาก ถ้าเรา มีอะไรพอจะช่วยเขาได้ ขอให้ช่วยเขาไป แล้วจะทำให้เรามีความสุข แล้วจะทำให้เรามีมิตร จะไม่มีศัตรู วันข้างหน้าอาจจะเราอาจจะต้องสลับผลัดเปลี่ยนกัน เขาอาจจะรวยขึ้นมา แล้วเราอาจจะจนลงไปก็ได้ ถ้าเราเคยช่วยเหลือเขา เขาจะจำได้ และถ้าเขาช่วยเหลือเราได้ เขาก็ยินดีที่จะช่วยเหลือเรา แต่เป้าหมายของการช่วยเหลือผู้อื่นที่แท้จริงก็คือให้ใจเรามีความสุขนั่นเอง ส่วนเขาจะช่วยเหลือตอบแทนบุญคุณเราหรือไม่นี้เราอย่าไปหวัง เพราะอาจจะทำให้เราผิดหวังได้ เพราะคนบางคนเขาก็ไม่มีความกตัญญูกตเวที เขาไม่มีความสำนึกในบุญคุณของผู้อื่น แต่เราช่วยเพราะเราไม่ต้องการที่จะ รับสิ่งตอบแทนจากเขา เราช่วยเพราะเราอยากจะพัฒนาจิตใจของเราให้สูงขึ้น ให้เป็นเทพ ให้เป็นพรหม ให้มีความสุข ด้วยการช่วยเหลือโดยไม่หวังผลตอบแทน ถ้าเราหวังผลตอบแทน เราก็อาจจะผิดหวังและอาจจะเสียใจได้ แต่ถ้าเราไม่หวังผลตอบแทน เราจะมีความสุข นี่คือเรื่องของความกรุณาที่พระเจ้าทรงสอนให้พวกเราพยายามทำกันอยู่เรื่อยๆเปิดใจให้กว้างอย่าเป็นใจแคบอย่าจะเป็นคนไร้ความกรุณา แล้วชีวิตของเราจะมีความสุข ข้อที่สามก็สอนให้เรามีมุทิตา มุทิตาก็คือให้เรามีความชื่นชมยินดีกับความสุขความเจริญของผู้อื่น เวลาผู้อื่นได้รับความสุขความเจริญเช่นได้รับตำแหน่งได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนอะไร หรือได้เรียนจบปริญญาได้ทำอะไรได้สำเร็จได้แต่งงานกับคนที่เขารัก ถึงแม้ว่าคนที่เขารักอาจจะเคยเป็นแฟนของเรามาก่อน ถ้าเราเป็นคนที่จิตใจสูง เราก็ แสดงมุทิตาจิตไปให้กับเขา ให้เขามีความสุข เพราะถ้าเราให้ความสุขกับเขาเราก็จะมีความสุข ถ้าเราไม่ให้ความสุขกับเขาเราก็จะไม่มีความสุขเช่นใครได้ดิบได้ดีแล้วเราเกิดความอิจฉาริษยา ไม่อยากให้เขาได้ดิบได้ดีใจของเราก็จะไม่มีความสุขยิ่งเห็นเขาได้ดีเท่าไหร่ยิ่งมีความทุกข์มากขึ้นเท่านั้น เพราะเรา ไม่มีความมุทิตานั่นเอง ฉะนั้นขอให้เราฝึกมุทิตาให้เราคิดว่าความดีความชอบของคนแต่ละคนนี้มันเกิดจากการกระทำของเขา เขาทำดีเขาย่อมได้ดี ช้าหรือเร็วเท่านั้นเอง อาจจะเป็นผลของการทำความดีในอดีตชาติก็ได้ มันไม่ได้หมายความว่าเราทำดีในวันนี้แล้วพรุ่งนี้เราจะได้รับผลตอบแทนทันที มันอาจจะข้ามภพข้ามชาติไปก็ได้ ดังนั้นเวลาใครเขาได้ดิบได้ดีเขามีความสุขความเจริญ อย่าไปอิจฉาริษยาให้เสียเวลาเปล่าๆเพราะยังไงยังไง สิ่งไหนที่เป็นของเขาเขาก็จะต้องได้รับอยู่ดีดังที่พระเจ้าทรงตรัสว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน จะทำกรรมอันใดไว้ดีหรือชั่วก็จะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นไม่มีใครที่จะมาลบล้างมาขัดขวางได้ ถ้าเขาทำความดีเขาก็จะต้องได้ดิบได้ดี ต่อให้เราไปพยายามหาวิธีเลื่อยเก้าอี้เขาไปทำอะไรต่างๆอย่างเทวทัตที่พยายามทำกับพระพุทธเจ้า ทำยังไงก็ทำไม่สำเร็จ เพราะเรื่องของบุญของกรรมนี้ไม่มีใครที่จะไปห้ามไปขวางได้ ดังนั้นใครเขาได้ดิบได้ดีก็แสดงความชื่นชมยินดีไปจะมีความสุขมีความสบายใจ จะมีมิตรแทนที่จะมีศัตรู ต่อไปเราอาจจะต้องพึ่งพาอาศัยเขาก็ได้ นี่คือเรื่องของมุทิตาจิต เรื่องข้อที่สี่ก็เรื่องของอุเบกขา อุเบกขานี่ก็คือให้เรามีความให้เราหัดทำใจเฉยๆบ้าง ถ้าเราอยู่ในเหตุการณ์ที่เราไม่สามารถที่จะช่วยใครได้ เช่นเจอใครเขาตกทุกข์ได้ยากเดือดร้อน แล้วมันอยู่เหนือวิสัยของเราที่เราจะช่วยเหลือเขาได้ เช่นเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่รักษาไม่หาย จะต้องตายภายในระยะอันใกล้นี้ เราถึงแม้เราจะรักเขาชอบเขาอยากจะให้เขาหาย แต่เราก็ไม่สามารถที่จะไปยับยั้ง เหตุการณ์ที่จะต้องเกิดขึ้นกับเขาได้ อันนี้ก็แบบเดียวกันแบบกฎแห่งกรรมเหมือนกัน คนเราทำดีก็ได้ดี ทำไม่ดีก็ได้ไม่ดี เวลาที่เขาได้สิ่งที่ไม่ดี แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะไปห้ามไปช่วยเขาได้ ถ้าเราไปวุ่นวายใจไปทุกข์ใจกับอยากจะให้เขา ได้ หลุดพ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อน เราก็จะทุกข์ไปเปล่าๆ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปแก้กรรมของเขาได้ เราก็ต้องทำใจ การทำใจนี้ก็เรียกว่าอุเบกขา ทำใจปล่อยวาง ให้คิดว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน จะทำกรรมอันใดไว้ดีหรือชั่ว ก็จะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น ถ้าเรามีอุเบกขาเราก็จะอยู่ในโลกนี้ได้อย่างสบาย เพราะในโลกนี้มีทั้งผู้ที่มีความสุขและผู้ที่มีความทุกข์ เราไม่สามารถที่จะไปทำให้ทุกคนมีแต่ความสุขได้ เพราะว่าทุกคนจะต้องเป็นคนทำตัวเขาเอง ถ้าเขาทำตัวเขาดีเขาก็มีความสุข ถ้าเขาทำตัวเขาไม่ดีเขาก็จะมีความทุกข์ อย่างถ้าเขาทำตามที่พระเจ้าทรงสอน ให้เขามีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เขาก็จะมีความสุข ไม่ว่าเขาจะรวยหรือจะจนไม่สำคัญ เพราะคุณธรรมทั้งสี่ประการนี้ไม่ต้องใช้เงินซื้อ เป็นสิ่งที่เราสามารถสร้างขึ้นมาได้ด้วยตนเอง อย่างที่มีคำพูดว่าบุญนี้ซื้อไม่ได้ ความดีนี้ซื้อไม่ได้ ต้องทำกันเอง ถ้าอยากจะมีความสุข ขอให้เรามาเจริญคุณธรรมทั้งสี่ประการนี้เถิด คือให้มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา แล้วเราจะคิดดีพูดดีทำดี เราจะไม่คิดร้ายพูดร้ายทำร้ายใคร เมื่อเราไม่คิดร้ายพูดร้ายทำร้าย ผลเสียหายก็จะไม่มีตามมา ถ้าเราคิดดีพูดดีทำดี ก็จะมีแต่ผลดีตามมา นี่คือหลักของกฎแห่งกรรมที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้ แล้วนำเอามาเผยแผ่สั่งสอนให้กับพวกเราที่ปรารถนาความสุข ไม่ปรารถนาความทุกข์ให้ปฏิบัติตาม แล้วชีวิตของเราจะมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากความทุกข์ความเสื่อมเสียทั้งหลาย การแสดงก็คิดว่าพอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติไว้เพียงเท่านี้ ขอคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่ท่านได้มาบำเพ็ญกันในวันนี้ จงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ท่านมีแต่ความสุขและความเจริญ แคล้วคลาดปลอดภัย จากทุกภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง โดยทั่วหน้ากันเทอญ